สวัสดีครับ กับผมว่าที่ร้อยเอกรามินแสงประดิษฐ์ รองผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคดุสิต ปัจจุบัน เป็นรองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา และ ทำหน้าที่เป็นรองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทรัพยากร โดยดูแลในเรื่องของงานบุคลากร งานการเงิน งานบัญชี และงานประชาสัมพันธ์ และฝ่ายที่ 3 คือฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ ดูแลในเรื่องของงานศูนย์ข้อมูลสารสนเทศ ฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา งานกิจกรรมนักเรียนนักศึกษา ดูแลส่งเสริมสนับสนุนการจัดตั้งกิจกรรมชมรมต่างๆ ที่เกิดขึ้นภายในสถานศึกษา ควบคุมดูแลองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย จัดกิจกรรมที่เป็นประโยชน์แก่สถานศึกษา สังคม ชุมชน กิจการต่างๆ ในวันสำคัญของชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ จัดกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณในวิชาชีพของนักเรียนนักศึกษา กิจกรรมตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง รวมทั้งโครงการพัฒนานักเรียนนักศึกษา ด้านบุคลิกภาพและมนุษยสัมพันธ์ ควบคุมดูแลกิจกรรมลูกเสือ วิสามัญ กิจกรรมนักศึกษาวิชาทหาร ส่งเสริมการกีฬา นันทนาการ ศิลปวัฒนธรรมในสถานศึกษา ควบคุมและดำเนินการให้จัดกิจกรรมหน้าเสาธง ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ประสานงานให้ความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา งานแนะแนวอาชีพและจัดหางาน กิจกรรมหลักๆ ก็จะเป็นกิจกรรมในการ จัดทำคู่มือนักเรียนนักศึกษา การปฐมนิเทศ ปัจฉิมนิเทศ นักเรียนนักศึกษา การดำเนินงานกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษา หรือกยศ. การจัดสรรทุนเพื่อการศึกษา การประกอบอาชีพ การให้คำปรึกษา แนะแนวอาชีพ การจัดหางานแก่นักเรียนนักศึกษา ผู้เข้ารับการฝึกอบรมต่างๆ การสร้างระบบเครือข่าย การแนะแนวอาชีพ ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชนต่างๆ ดำเนินการแนะแนวอาชีพ พร้อมทั้งส่งเสริมอาชีพ การศึกษาต่อ การประกอบอาชีพอิสระ รวมถึงการจัดเก็บและรวบรวมข้อมูลนักเรียนนักศึกษา และผู้เข้ารับการฝึกอบรมที่สำเร็จการศึกษา โดยมีการติดตามผู้มีงานทำ การศึกษาต่อ และการประกอบอาชีพ รวมถึงการจัดทำรายงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง รวมถึงการประสานงานและให้ความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา งานโครงการพิเศษและบริการชุมชน ดำเนินการโครงการฝึกอบรมและให้บริการวิชาชีพแก่ชุมชนและบุคคลทั่วไป เช่น โครงการ108อาชีพเป็นต้น รวมถึงการดำเนินการจัดกิจกรรม และการให้บริการที่ตอบสนองต่อชุมชนและสังคมตามนโยบาย เช่น โครงการศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชน และโครงการช่วยเหลือให้บริการอื่นๆ กรณีเกิดภัยพิบัติ หรือเหตุเร่งด่วนตามที่ได้รับมอบหมาย งานครูที่ปรึกษา งานครูที่ปรึกษานั้นหลักๆก็จะทำหน้าที่ของการเสนอแต่งตั้งครูที่ปรึกษา ประจำปีการศึกษา ควบคุมดูแลส่งเสริมจัดทำ รวบรวมข้อมูลประวัติของนักเรียนนักศึกษา ข้อมูลการเรียนต่างๆ พฤติกรรมต่างๆของนักเรียนนักศึกษา รวมถึงการส่งเสริมประสานงานครูที่ปรึกษาให้คำปรึกษา การแนะนำนักเรียนนักศึกษาเกี่ยวกับการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ของแต่ละภาคเรียน รวมถึงการส่งเสริมประสานงานครูที่ปรึกษาให้ความคิดเห็น และข้อมูลเกี่ยวกับการลงทะเบียนในรายวิชาต่างๆ ในแต่ละภาคเรียน รวมถึงการติดตาม แนะนำให้คำปรึกษา เกี่ยวกับการเรียนแก่นักเรียนนักศึกษา รวมถึงการประสานงานครูแผนกวิชาต่างๆ และงานที่เกี่ยวข้องในการแก้ปัญหาต่างๆ ของนักเรียนนักศึกษา รวมถึงการติดตามการประเมินผลการปฏิบัติงานของครูที่ปรึกษาในแผนกวิชาต่างๆ สรุปผลการประเมิน และนำผลการประเมินเสนอฝ่ายผู้บริหาร และสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาตามลำดับขั้นต่อไป งานปกครอง งานปกครองนั้นจะดูแลในเรื่องของการดูแลนักเรียนนักศึกษา ให้อยู่ในระเบียบวินัย ตามที่กำหนดไว้ในกฎหมาย ระเบียบและข้อบังคับที่เกี่ยวข้อง งานปกครองจะประสานงานกับครูที่ปรึกษา แผนกวิชา และหัวหน้างานในการแก้ไขปัญหาของนักเรียนนักศึกษา และผู้เข้ารับการฝึกอบรมในสถานศึกษา เสนอแต่งตั้งคณะกรรมการงานปกครอง เพื่อพิจารณาการลงโทษนักเรียนนักศึกษา พิจารณาการตัดคะแนนความประพฤติ และพิจารณาเสนอความเห็นในการลงโทษนักเรียนนักศึกษา ประสานงานและให้ความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา เพื่อป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ป้องกันและแก้ไขปัญหาการทะเลาะวิวาท การก่อความไม่สงบในสถานศึกษา รวมถึงการสรุปผลการประเมิน การจัดทำผลการประเมินเสนอต่อฝ่ายผู้บริหาร และสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาตามลำดับขั้นตอนต่อไป งานสวัสดิการนักเรียนนักศึกษา โดยหลักแล้วจะทำหน้าที่ในเรื่องของจัดและควบคุมดูแลสวัสดิการ ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหาร น้ำดื่ม การทำประกันอุบัติเหตุ การตรวจสุขภาพประจำปี และการตรวจหาสารเสพติดของนักเรียนนักศึกษา จัดหาเครื่องมือและเวชภัณฑ์เพื่อปฐมพยาบาล การให้บริการสุขภาพแก่นักเรียนนักศึกษา การปฐมพยาบาลเบื้องต้น รวมถึงการให้คำปรึกษา การทำหน้าที่เกี่ยวกับสุขอนามัย ให้ความรู้เกี่ยวกับสุขภาพ สิ่งเสพติดต่างๆ โรคภัยร้ายแรงต่างๆ ทั้งการป้องกันและการรักษา รวมถึงการจัดโรงอาหาร การควบคุมดูแลการประกอบอาหาร ให้ถูกต้องตามหลักโภชนาการที่ดี สำลิดผลการพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา ตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา เป็นการนำผลการประเมินตนเอง SAR ที่เกี่ยวข้องกับฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา มาศึกษาวิเคราะห์ จุดเด่น จุดที่ควรพัฒนา และแนวทางในการพัฒนา เพื่อพัฒนาคุณภาพให้เป็นไปตามมาตรฐานการศึกษาที่กำหนด มีแผนงานโครงการในการพัฒนาคุณภาพ ผลการวิเคราะห์ ตามการประเมินตนเอง การดำเนินงานในการพัฒนาคุณภาพตามแผนงานโครงการที่กำหนดต่างๆ เป็นต้น ฝ่ายบริหารทรัพยากร งานบุคลากร งานบุคลากรนั้นจะดำเนินการเกี่ยวกับการบริหารงานบุคลากรของสถานศึกษาให้เป็นไปตามระเบียบของทางราชการ การจัดทำแผนอัตรากำลังบุคลากรในสถานศึกษา จัดทำแผนและก็พัฒนาบุคลากรในสถานศึกษา ควบคุมจัดทำสถิติ การรายงานเกี่ยวกับการลงเวลาปฏิบัติราชการ และการลาของบุคลากรในสถานศึกษา การก่อเครื่องราช การจัดทำทะเบียนประวัติของบุคลากร รวมถึงการอำนวยความสะดวกแก่บุคลากรในสถานศึกษา ไม่ว่าจะเป็นการขอมีบัตรประจำตัวเจ้าหน้าที่ของรัฐ การขอเปลี่ยนตำแหน่ง และขอเลื่อนวิทยาฐานะ การออกหนังสือรับรอง การขอรับบำเหน็จบำนาญเงินทดแทน และการดำเนินการทางวินัยบุคลากรในสถานศึกษาต่างๆ เป็นต้น งานการบัญชีทำเกี่ยวกับการจัดทำเอกสาร หลักฐาน บันทึกรายการบัญชี ปรับปรุงบัญชี การปิดบัญชีของสถานศึกษา ตามระบบบัญชีและระเบียบที่เกี่ยวข้อง จัดทำรายงานงบการเงินและบัญชีเพื่อจัดส่งส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ภายในกำหนดระยะเวลาตามระเบียบ ควบคุมการเบิกจ่ายเงินตามประเภทเงินให้เป็นไปตามแผนปฏิบัติการประจำปี อำนวยความสะดวกแก่บุคลากรในสถานศึกษาเกี่ยวกับงานในหน้าที่ที่รับผิดชอบ รวมถึงการรักษาเอกสารหลักฐานต่างๆ ไว้เพื่อตรวจสอบ และดำเนินการทำลายเอกสารตามระเบียบต่อไป งานการเงินจะเป็นการจัดทำเอกสารและหลักฐานการจ่ายเงินงบประมาณ และเงินนอกงบประมาณดำเนินการด้านการเงิน การเบิกเงิน การเก็บรักษาเงิน การนำฝากเงิน การนำเงินส่งคลัง การถอนเงิน และการโอนเงินของสถานศึกษาให้เป็นไปตามระเบียบที่เกี่ยวข้อง รวมถึงการรับเบิกจ่ายเงิน ตรวจสอบ รายงานเงินคงเหลือประจำวันของสถานศึกษาให้เป็นไปตามระเบียบ ควบคุมการเบิกจ่ายเงินให้เป็นไปตามแผนปฏิบัติการประจำปี เก็บรักษาเอกสารและหลักฐานต่างๆไว้เพื่อตรวจสอบ และดำเนินการทำลายเอกสารตามระเบียบต่อไป งานประชาสัมพันธ์ทำเกี่ยวกับการรวบรวมและเผยแพร่ข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับสถานศึกษา รวมทั้งข่าวสารอื่นๆให้แก่บุคลากรในสถานศึกษาและบุคคลทั่วไป รับผิดชอบศูนย์กลางการติดต่อสื่อสารต่างๆ ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา ไม่ว่าจะเป็นศูนย์ควบคุมเสียงตามสาย โทรศัพท์ภายในและภายนอก การให้บริการข้อมูลข่าวสารของทางราชการ การประสานงานกับชุมชน ท้องถิ่น ส่วนราชการ สถานศึกษาอื่นๆ สื่อมวลชน ประชาชน เพื่อการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารต่างๆ งานศูนย์ข้อมูลสารสนเทศ ทำหน้าที่เกี่ยวกับการรวบรวมข้อมูลจากหน่วยงานภายในและภายนอกสถานศึกษา ประมวลผลจัดเก็บรักษา รวมถึงการจัดทำข้อมูลสารสนเทศ เกี่ยวกับนักเรียนนักศึกษา สถานประกอบการ ตลาดแรงงาน บุคลากร งบประมาณ ครุภัณฑ์ อาคารสถานที่ แผนการเรียน และข้อมูลเศรษฐกิจและสังคม รวมถึงการรวบรวมและเผยแพร่สารสนเทศต่างๆที่เป็นประโยชน์ต่อการจัดการศึกษา พัฒนาระบบเครือข่ายข้อมูลของสถานศึกษา การพัฒนาศักยภาพการใช้ข้อมูลจากเครือข่ายอินเทอร์เน็ต รวมถึงการกำกับควบคุมดูแลระบบให้เป็นไปตามกฎหมายว่าด้วยการกระทำผิด เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ รวมถึงการดำเนินการเกี่ยวกับศูนย์กำลังคนอาชีวศึกษาของสถานศึกษา ผ่านเว็บไซต์ www.v-cop.go.th ในการปฏิบัติหน้าที่เป็นรองผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคดุสิตในครั้งนี้ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนนะครับที่ผมรับผิดชอบ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา ฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ และฝ่ายบริหารทรัพยากร ผมจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด ตามกฎระเบียบข้อบังคับ และจะปฏิบัติหน้าที่ตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชาอย่างเคร่งครัด และจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด เพื่อการศึกษาของลูกหลานของชาวอาชีวศึกษาต่อไป ขอบคุณครับ